าคุมขอรอตุนลอดาลาอเาตุสวัสดีครับทุกคนมาชิดเรียนนุคมนะครับอ่าโมมาวิราปุยห์เดมาสุกอโมสุ์เดปุยห์อโมมิตตาองเดอยเพดาไ้รัเว่าทาวอย่างเนียาดิอ่เตอริยาตัดัดตัวเดโมมาวิราเด cúc, nè, mau phải gọi là phái mau bù lè mai tok đại gia đi, tọt đại gia cung ấy, bùn anh nhận kiến tụ đại gia cung ta được renok, được ra, đi tọt ra anh đó, ta được một người gùa gì mau vui enjin lebih bunyi deh. Tak ada denok, tak dengar. Denok kukuk deh. Hmm. Amo tu culuh malai apa, tak ada temu hak molek lagi deh. Nak hati denok, denok makan kucing deh. Hmm, tak ada roh. Denok ego dah lekat 10 tahun dah. Tak ada YouTube. กจะงองวิดีโอนี้ทุลแชรชิด,ด่ะวิจัยโยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมงมาตอนลบนะทดลองผมเนี่ยยืนลกเพื่อนบ้านนะครับเขาเรียมประมาณสองปีนะครับจะเป็นผู้ชาย ผมคอยเรียม,มาฝึกภาษานะร้องดีแต่ไม่ได้คู่น,นะครับเดี๋ยวนี้เนะี่ยคู่ข้าแต่ไม่ชมวนะครับร้องนะครับนะร้องนะครับผมไม่ได้ตั้งวิดีโอนะครับผม่ออยู่ใน พอพคศนะครับสวัสดีครับทุกคน